สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดู รถ Yamaha วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะทาง เฟสบุ๊ค เพจรถนางฟ้าก็ได้นะครับ ก็ไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ วี อาร์ คันนี้จดทะเบียนปี สามสี่ นะครับ เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ คันนี้ถือว่าจัดสภาพมาใหม่นะฮะ สวยๆสะอาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานชุดสี สีโครง สีฝาเครื่องนะครับ สีสวิงงาม สีพักท้านี่สวยสะอาดนะครับ เงาเงาเลย ล้อทองนะฮะ ขึ้นใหม่ ซี่ลวดเงาเงาเลย ยางก็ใหม่นะฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับ ท่อใส่เป็นท่อ ที แซด อาร์ นะครับ เดิมๆครับ เครื่องฟิตใหม่แล้วครับ เครื่องเงียบจิ๊บเลยคันนี้นะครับ ชุดสีสีแดงนี่สวยงามครับ ชุดสีนี่ผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สวยๆเงาๆดีนะฮะ ชุดสี เนี่ยสีปั๊มเบรกเก็บมาแล้ว สีจานก็เก็บมาแล้วนะครับ สวยสะอาดนะครับ นี่ล้อขึ้นใหม่ ยางก็ยังดอกเหลือๆนะ ยางเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ซีลโช้คหน้าก็ไม่มีรั่วนะครับ โหลดมาเตี้ยๆนะครับ สวยงาม เสื้อ วาย หนึ่งด้วยนะฮะ นี่ วาย หนึ่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ สีฝาครอบคลัตช์นี่เก็บมาแล้วครับ สีดำเงาๆ สีโครงเนี้ยสะอาดนะครับ คาบูเดิมนะครับ คาบูเดิม เนี่ยพักเท้า เอ่อ พักเท้าหน้า พักเท้าคนซ้อนนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ สีพักเท้าสีสวยงามนี่สวยงามนะครับ ดุมดำเป็ดตรงรุ่นนะครับ เนี่ยยางก็ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ก็สองทีแยกปกตินะครับ กุญแจก็ขันได้หมดเลยนะครับ เปิดเบาะ นะครับ โซ่สเตอร์ก็ยังเหลือนะครับ ยังใช้ได้อีกนานนะครับ สวยสะอาดดีนะ เก็บสีโครงมาแล้วสะอาดดีเนี่ยสีฟ้าครอบจานไฟ สวยสะอาดนะครับ ระบบไฟคันนี้ก็ ต่อมาแค่ไฟหน้าไฟท้ายนะ ไฟเลี้ยวไม่ได้ใส่ นะครับ ตัดติดง่ายฮะคันนี้ นะติดแล้วนะฮะ ก็จะมีไฟเกียร์ว่าง ไฟเตือนสองทีก็ติดนะฮะ วัดรอบขึ้นด้วย อ๋อ ผมลืมเปิดก๊อกน้ำมันนะฮะ เนี่ยนะวัดรอบก็ขึ้นนะครับ แต่แต่ไม่น่าจะได้ใส่ แต่ไม่ได้ต่อมา ก็จะมีเปิดปิดเปิดไฟนะครับ อันนี้กดดูน้ำมัน นะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ติดนะฮะ อ่าเนี่ย ไฟต่ำไฟสูง แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยว ไม่ได้ต่อนะครับ เนี่ยเครื่องทำมาใหม่ฮะเงียบกริบเลยไม่ไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะฮะ ฮะติดมือมากครับนิ่มๆเลย ใครที่หา วี อาร์ อยู่คันนี้ก็ลองดูครับสวยๆสะอาดนะเครื่องดีนะครับ ก็เอาไปทำเพิ่มนิดหน่อยก็แล้วแต่ลูกค้านะราคาไม่แพงนะครับ ดับเครื่องก่อน ออฟรันก็ใช้ได้นะ ตรงนี้จอดต้องปิดก๊อกไว้นะไม่งั้นมันจะ น้ำมันจะไหล ราคาคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีขาดเกินถือว่าราคาไม่ค่อยสูงนะฮะ ได้ทั้งงานสีงานเครื่องนี่ถือว่า เขาเก็บมาแล้วนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฝากไว้ด้วยครับ วี อาร์ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางนะครับ มีทั้งถูกแล้วก็ ถ้าใกล้ก็จะถูกหน่อยไกลๆก็อาจจะสูงนิดนึงราคานะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับฝากไปด้วย วี อาร์ นะครับสวยๆสะอาดเลยนะครับ โอเคนะครับรถที่ยังเหลืออยู่ก็จะมี โปรอาร์ม คันนี้นะครับ นี่เคยลงรีวิวไปแล้วเดี๋ยว อาร์ เอ็กเค คันนี้เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าละกันนะฮะพอดีมันยังไม่ได้ล้าง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับฝากไปด้วยครับ วี อาร์ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวยสะอาดเลยนะใครที่หาอยู่ลองดูครับ วี อาร์